ครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงยง มีเมนูไหมพี่น้องเมนูง่ายๆพี่น้องเมนูพื้นบ้าน หนึ่งปลานิ่นพี่น้องปลานิ่นนี่ลุงยงไป ซุ่มมันยิ่งเอาพี่น้องเนาะยิ่งมาเองพี่น้อง เนี่ยปลานิ่นพี่น้อง ตัวนี้ก็ประมาณ โลกว่าพี่น้องโลสองพี่น้องลุงยงมาสั่งโลสองเนาะพี่น้องเนาะ ลุงยงสิมากินหนึ่งปลานิ่นพี่น้องมื้อนี้มากินน้ำลุงยงเด้อสุภูสุคนอยู่ทางไกลทางไกลทางกรุงเทพกรุงไทยเวลาพี่น้องมากินน้ำกัน ปลานิ่นตัวบางไงพี่น้องผักสดทั่วผู้ บักเขียพี่น้อง เขียปอบเขียขาวแล้วกัน ผักลวกพี่น้องผักลวกก็มีหลายเนาะพี่น้องเนาะผักลวกผักต้นผักกัน ผักบุ้งลวกเก็บมาตะหน้าพี่น้อง เอาพี่น้อง เสียเวลาว่าเลยพี่น้องว่าเลย โอ้ มักตะไคร้หอมห่วยเลยพี่น้อง เอาจำแก้วก่อน แก้วแซ่บน้อง แก้วเป็นแก้วพริกอันเป็นพริกดิบพี่น้องพริกเขียว พริกสวนนะพี่น้องเด้อ กินหนังปลานิ่นพี่น้อง โอ้มันพี่น้อง ตัวนี้โลสองพี่น้องนิ่มตัวนี้ มันดีขนาดพี่น้องปลานิ่น คุยเคี่ยวน้ำกันพี่น้อง ข้าวเหนียวต้องย่องหนึ่งไม่ไหมพี่น้อง เต็มติ๊บพอว่าเลยพี่น้อง เสียเพาะพี่น้อง เสียสวนพี่น้อง เจียวครับพี่น้อง เขาบอกพริกดิบหินเลยพี่น้องเอ้ย ปลานี้นุ่งย่องกันตำตะไคร้กระเทียมพี่น้องมักไว้ โดนเตือบพี่น้องเอียบไว้โดนเตือบแล้วก็มาหนึ่ง ปรุงดีพี่น้องมัน นัวดีพี่น้อง ข้าวสิติดมือพี่น้องเอ้ย มันพี่น้อง ลุงย่งไปจอบอยู่สองมือพี่น้องมือสามจังใดพี่น้องปนินตัวนี้พี่น้อง ลุงย่งบ่ได้เฮ็ดคลิปให้ลุงย่งเฮ็ดแต่คลิปมือได้เนาะพี่น้อง ลุงย่งก็บ่มีหยังมาต้อนพี่ต้อนน้องเด้อมื้อนี้พี่น้องมีแต่มากินแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่ง กินฮอดคิดถึงเนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าว ห่วมผ้ากินปลาห่วมหนองเนาะพี่น้อง เสียสวนพี่น้อง เสียกรอบ เนื้อขาวจานผ่านเลยพี่น้องมันๆพี่น้องปลานิ่น ลุงยงมักไว้ประมาณ30 นาทีพี่น้องกัน มาไข่ตะไคร้กระเทียมไว้ตำดีๆพี่น้อง หอมดีขนาด ปลานิ่นตัวอ้วนๆพี่น้องตัวนี้นิ่นอ้วน แจ่วพริกดิบไม่ไหม้พี่น้องคักขนาด ลุงยงขัว ขัวดีๆขัวกระเทียมขัว พริกสด บักนาวใส่ยังไงพี่น้องหอมหินๆเลยพี่น้องพริกไหม้ กับข้าวเหนียวห่อน หนังพี่น้อง หนังปลานิ่นลุงยงว่ามันดีลุงยงเสียดายพี่น้องลุงยง กินหนังมันพี่น้อง เสียงรถพี่น้องรถ แล่น มันอย่างเงี้ยลุงยงนี่แหละพี่น้อง กินมือตัวเขาพี่น้องเอ้ย ลุงยงกินเขาไว้ในเด้อพี่น้องเอ้ยขออนุญาตนะ
ไอ้ที่คือแต่งตัวรอแท้วะ บาดก็ได้อีโบหน่อย แล้วซื้อให้ มาให้น้องเร็วๆ น้อง มาซื้อขนมนี่เอาไปทอดบ่
หนึ่งปลานิ่เหมือนคักพี่น้องโดนกินเท่านึงพี่น้อง ก็ผักสดทั่วผู้ แก้วพริกอัน ดิบตำเอาพี่น้องพริกเขียว พี่น้อง ตักพี่น้อง ข้าวเหนียวหนึ่งห่อน ปลานิ่ตัวนี้โล2 ขีดพี่น้อง ลูกกินเอาเบิดดอกพี่น้องกิน ได้จะเครื่องนึงนี่ดอกพี่น้องเอ้ย กินคำไรแสบเท่านั้นพี่น้องเอ้ยคุณยง เสียสวนพี่น้อง ผักลวกพี่น้อง ผักหนึ่งใส่น้ำ ผักบุ้งเก็บมาตาหน้าพี่น้องผักบุ้งแดงธรรมดาพี่น้อง กับเจียวพี่น้อง ปลาตัวใหญ่พอพี่น้องเอ้ยกิน แล้วเบิดดอก กินหนังก่อนพี่น้อง หนังมัน น้องน้ำมันจำเจียวพริกดิบ อีกคำหนึ่งนะพี่น้องเนาะ เรื่องเฮ็ดคลิปให้สั้นที่สุดแล้วพี่น้อง คำหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวเขาจันพาด้วยพี่น้องปลานิ่น ปลานิ่นธรรมชาติพี่น้อง นี่เครื่องโตพี่น้อง ครับผู้ก็เหลือสองฝัก เสีย ปากข้อทั้งเขาก็ได้พี่น้อง ธรรมดา เดี๋ยวไปดูพี่น้องนี่ไว้ เดี๋ยวไปพี่น้อง ครับลุงยงอิ่มคักเด้อพี่น้องเด้ออิ่มข้าวเหนียวกะ ติ๊บหนึ่งเดี๋ยวน้อยๆขอรอพี่น้องนี่เดี๋ยวน้อยขอรออันถือว่าอิ่มลุงยงกินไว้เนาะพี่น้องเนาะกินข้าวเหนียวไว้กินผักแน่กินอะไรกินแน่ก็อิ่มเนาะพี่น้อง โอกาสหน้าติดตามคลิปใหม่ของลุงยงเด้อพี่น้องเด้อในซึ่งในช่อง YouTube และ เพจ แล้วก็ทาง Facebook นะพี่น้องพี่น้องทาง Facebook ก็ เบิ่งแย่งลุงยงแน่เด้อลุงยง บ่ลืมพี่ลืมน้อง ฮักพี่น้องคือเก่าหั่นล่ะ สุดท้ายนี้ลุงยงก็ บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะลุงยงก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ